ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่ในช่อง Mono Force กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมส่วนในวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ AFK Farm ให้ได้ไข่ Ether Event วันละ10,000ฟองขึ้นนะครับผมก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะดวงดีแค่ไหนนะครับสำหรับการสุ่ม map ว่าจะเจอด่านแบบไหน จะเจอแบบคุณ spawn ตัวไหนของด่านนั่นแหละครับ ก็ตัวละครที่ต้องใช้มีแค่ตัวนี้ครับ Ether Speakerman ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะหากันได้เนาะมันหาง่ายมากๆนะครับผมก็ให้มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับผมมันจะจบประมาณ wave 6 wave 7นะครับผม ซึ่งคนดูอาจจะแบบเอ้ยพี่ทำไมมันจบไวจังมันน้อยมากเลยนะใช่ครับมันน้อยแต่เราใช้ไว้ด้านความไวแล้วก็วน loop เรื่อยๆครับเข้าสู้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันฟาร์มทั้งวันน่าจะได้เยอะอยู่นะครับได้ประมาณ10,000อะเท่าที่ผม test มานะ โอเคนะผมก็ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าเราจะใช้ฟาร์มยังไงนะครับผมไป ก็มากันแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการฟาร์มให้ได้ Ether Event 10,000ฟองแบบนอนชิลได้เลยอะคุณสามารถนอนเล่นได้เลยอะนอนแบบนอนปล่อยเลยอะ ก็อย่างแรกนะครับผมวิธีนี้ใช้ได้แค่สำหรับในคอมเท่านั้นนะครับผมก็อย่างแรกให้โหลดตัวของ emulator นะครับชื่อว่า mumu player 12 มานะครับผมก็ให้โหลดมาเนาะแล้วก็ลง Roblox อะไรเรียบร้อยเข้ารหัส login ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปสำหรับคนที่อยากเปิดหลายจอนะครับผมให้ดูจนจบคลิปนะ ผมจะสอนว่าเปิดยังไงให้ได้เยอะแบบกิน CPU ให้น้อยที่สุดนะครับผม ก็วิธีการ macro นะผมก็ ให้ทุกคนเข้าเกมตามปกติก่อนนะ ก็เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับผมมันก็จะกระตุกกระตุกนิดนึงเนาะเพราะว่าผมปรับ frame rate ไว้ไม่เยอะเนาะปรับไว้ประมาณ30-40นั่นเองนะครับผมเรียบร้อยเกมพัง ก็เมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ให้ equip unit ตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็น Ether Speakerman ย้ำนะครับว่า Ether Speakerman หรือตัวอื่นก็ได้ครับ ให้มันไม่เกิน 300 นะวางต้นเกม แล้วก็ต้องอยู่ช่อง2เท่านั้นนะครับ unit ตัวนี้ต้องอยู่ช่อง2เท่านั้นนะตัวที่จะเอาไว้ฟาร์ม macro นะผม แล้วก็หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเออพี่โหลดมาแล้วเข้าเกมมาแล้วเซตตัวแล้วไงต่อ อย่างที่3นะครับ ให้ทุกท่านไปโหลด macro ที่ผมทำไว้นะผม ส่วนลิงก์ macro โหลดตรงไหน ผมจะทิ้งไว้ใน Discord ของผมนะครับ เป็น Discord เว็บไซต์นะ Discord ขายไก่ตัน ขายนู่นขายนี่ทุกอย่างนะผม รวมทั้งขายตัวของ Map Tower Defense ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้เนาะแล้วก็ลิงก์ macro จะอยู่ในดิสตัวนั้นนะครับ ส่วนลิงก์ดิสตัวนั้นจะอยู่ใต้ description ผมนะครับ ก็ ฝากเข้าไปอุดหนุนกันได้นะครับ แล้วก็ส่วนลิงก์ macro ก็เข้าไปโหลดใน Discord ได้เลยครับผม แล้วก็พอโหลด macro มาใช่ไหมครับ ก็อาจจะสงสัยกันว่า เอ๊ะพี่มัน import macro หรือใช้ macro ตรงไหน ให้ทุกคนกดตรงนี้ครับ เป็นลูกศรเนาะ แล้วก็กดคำว่า operation recording นะครับ เมื่อทุกคนเปิดมาแล้วใช่ไหม ทุกคนจะไม่มีแบบผมนะ ตรงนี้เป็นไฟล์ macro ที่ผมทำขึ้นเองนะครับ ให้ทุกคนกดคำว่า import ครับ แล้วก็ local import แล้วก็ให้เลือกไฟล์ ที่เป็นตัว macro ของผมนะ แล้วก็กด import เข้ามาได้เลยนะ กด open ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วไฟล์ก็จะเข้ามาเนาะ มันจะชื่อไฟล์ว่า AFK นะครับผม ให้ทุกคนกดเข้าเกมตามปกติเลย ก็ไฟล์ macro จะกดตอนอยู่ในเกมเท่านั้นนะครับ มันวน loop auto เนาะส่วนวิธี loop macro นะครับผมก็กดพอไฟล์เข้ามาใช่ไหมครับ กดตรงรูปฟันเฟืองครับ แล้วกดตรงนี้ Infinity Loop เนาะ พอเข้า map มาแล้วใช่ไหมรอประมาณ กดเลย แค่นี้ครับ เรียบร้อยครับผม จอจะปรับ auto ทุกอย่าง เพราะว่าผมเซตจอไว้เล็กมากๆเนาะ โอเค แล้วพอเปิดใช่ไหมครับ ก็ปิดตรงนี้ขึ้นได้เลย มาดูกันนะครับว่า macro จะทำงานยังไง ก็นี่นะครับ มันจะหยิบตัวละครขึ้นมาวางเองนะครับผม ส่วนที่มันช้าเพราะว่าจริงๆ เราเข้าเกมมาปุ๊บ มันต้องกดเลยนะ แต่ผมกดช้าไปนิดนึงนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ มันจะปล่อย macro ฟาร์ม auto ทุกอย่างเลยนะ ปกติมันจะวางได้นะครับ ค่าเงินมันจะพอดีเนาะ แต่ว่าผมกดช้านะครับ ก็นั่นแหละ วิธีใช้ก็แค่นี้เลยครับ มาเราดูจนจบกันดีกว่าว่าเราจบ wave ไหนนะครับ ก็นี่นะครับ มัน macro มันจะวางให้เรื่อยๆเนาะ มันจะเป็นผมเซตไว้แล้ว ก็แนะนำเป็นตัว Eater ตัวนี้นะครับ หรือเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ที่มี damage แล้วก็เงินเริ่มต้นวางไม่เกิน 300 นะครับผมจะแนะนำอย่างมากเลยนะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็จบประมาณ wave 5นะครับ จะได้เอกน้อยหน่อย ส่วนมันจะกด play again ตอนไหน ก็เราดูกันนะครับ ก็นี่นะครับ macro จะทำการกด play again ให้อีกรอบนะครับผมก็เราสามารถเปิดทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ มันจะ auto farm ให้เรานั่นเองนะครับ เป็นวิธีฟาร์มที่ สะดวกสบายที่สุดเท่าที่ผมคิดว่าแล้วนะ มันก็จะฟาร์ม auto แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับวน loop ให้เราเนาะ โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรละคลิปนี้ก็มาเรามาสอนตั้งค่ากันเลยดีกว่า ก็จะมาสอนตั้งค่า emulator สำหรับคนที่อยากเปิดหลายๆจอนะครับผมก็ เดี๋ยวอันนี้มัน bug ไปแล้ว ก็ macro คงไม่มีอะไรครับ มันก็จะเป็น auto farm เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่ผมทำไว้ให้เนาะ ก็มาสอนวิธีการตั้งค่าให้มันกิน CPU และแรมน้อยที่สุดกันนะครับผมก็อย่างแรกทุกคนต้องเปิดแอป Mumu ขึ้นมาก่อนนะ Mumu Enable นะครับ แล้วก็มาตรงจอที่ทุกคนมีอยู่นะครับผมก็กดไปเลย แล้วก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ CPU core น้อยๆก็ปรับตัวนี้น้อยๆนะ แรมน้อยก็ปรับลงมาเรื่อยๆครับมันปรับได้ ผมแนะนำไม่ต่ำกว่า 2 นะ 10แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครที่การ์ดจอไม่ได้ดีนะครับ ก็กดตรง Resource นะครับมันจะทำให้กิน CPU เอ้ยกินการ์ดจอน้อยลงนะครับ แล้วก็ Display จริงๆผมแนะนำเป็นตัวต่ำสุดเนาะ แล้วก็สำคัญสุดคือ frame rate ครับ frame rate จะจำกัด frame rate นะครับ ก็ผมแนะนำถ้าใครคอมแบบไม่ได้สเปคแรงมาก แล้วแบบอยากเปิดหลาย ๆ จอก็แนะนำประมาณ 15 ครับ ห้ามต่ำกว่า 15 นะ ต่ำต่ำได้ครับ แต่ว่า มันจะกระตุกมากๆเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้ตัว macro จะมีปัญหาไหม ก็แนะนำสัก 15 เฟรมนะครับผมก็ แค่นี้เลยครับ ทุกคนก็จะได้ macro auto farm แบบง่ายๆแล้วเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วครับ บ๊ายบายครับ